สวัสดีพี่น้อง ชาวสวน เกษตรกรรุ่นใหม่ สุคนครับ มื้อนี้ก็ได้มาถ่ายคลิปลงคลิปวิดีโอ ให้ได้เบิ่งครับ <coughs> เพราะว่าสิ่งที่เห็นในที่ลงลงกันใน YouTube คือเพิ่นไปถ่ายแต่ผู้เพิ่นสำเร็จแล้วเฮ็ดได้ผลแล้วนะ แต่ว่ายังบ่ได้มีไผลงแบบว่ากำลังเริ่มเฮ็ด และต่อต่อไปเป็นจั่งใดการลงทุน การหยังต่างๆ ลงทุนเบิดจักบาท ผลกำไรสิได้ส่ำใด เพิ่นว่ามีแต่หลักล้านหลักแสนสิ่งที่พวกเพิ่นได้ แต่ว่านี่ก็สิมาเว้ามาเฮ็ดให้เบิ่งคือกันว่า ลงทุนไปนี่ลงปลาไปก็เทิงปลาเทิงข่ายที่เอามาล้อมนี่ลงทุนไปเกือบห้าพัน ยามปลาก็กำลังสิเอามาลงเพิ่มอีกอยู่ อีกประมาณสักสองสามพันโต ครับ